Ideas live forever.
บาร์บี้ปังหรือกระแสต่อไปคือหนังจากของเล่น HOT ISSUE รู้นี่ยัง หลังจากความสำเร็จของบาร์บี้ก็เรียกได้ว่า Mattel สามารถเจาะฮอลลีวูดได้อย่างเป็นทางการครับ โดยในปี สองพันสิบแปด เนี่ยหลังจากช่วงเวลาที่ยอดขายของเล่นลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ Mattel ได้แต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ครับ ซึ่งมีวิสัยทัศน์ที่อยากจะเปลี่ยนบริษัทของเล่นให้กลายเป็นบริษัทที่เน้นขายภาพลักษณ์ของตัวละครที่สร้างจักรวาลภาพยนตร์ของ Mattel ขึ้นมาครับ โดยตอนแรกๆหลายคนก็ปรามาสนะครับ แต่ด้วยความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้ที่กำกับโดยเกรตา เกอร์วิกดูเหมือนว่า Mattel จะมาถูกทางแล้วครับ และหลังจากนี้ก็น่าจะเนื้อหอมมากยิ่งขึ้นในการดึงดารารวมทั้งคนทำหนังในฮอลลีวูดระดับ A-list มาร่วมงานด้วยครับ โปรเจกต์แรกที่หลายคนพูดถึงทันทีก็คือภาคต่อหรือว่าภาคแยกของบาร์บี้ครับ โดยเริ่มมีการพูดถึงหนังของเคน The Movie กันแล้วครับ ในขณะที่ตัวเกรตา เกอร์วิกผู้กำกับเองเนี่ย เธอยังไม่ได้คิดถึงภาคต่อในตอนนี้นะครับ และก็ยังไม่ได้ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงครับ แต่ที่แน่ๆ ผู้บริหารของ Mattel ก็หวังแล้วครับว่าจะได้เปิดโลกของบาร์บี้ให้กว้างไปกว่านี้แน่นอนก่อนหน้านี้นะครับ Mattel เคยให้ข่าวว่ามีการพัฒนาโปรเจกต์เอาไว้เกือบๆจะ ยี่สิบ เรื่องครับ ตอนแรกก็เป็นข่าวเหมือนข่าวในของขำที่คนเยาะเย้ยกันครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหนังจากของเล่นไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมาย แม้แต่ของเล่นที่ดังระดับตำนานที่ทำหนังประสบความสำเร็จมาแล้วอย่าง Transformer รวมไปถึง จี ไอ Joe ของทาง Hasbro เอง ระยะหลังๆก็เริ่มไปไม่ค่อยไหวเหมือนกันครับ แต่ความสำเร็จของบาร์บี้ณวันนี้นะครับก็ทำให้กระแสหนังจากของเล่นเริ่มร้อนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ โดยโปรเจกต์ของ Mattel ที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับก็มีทั้งบาร์นี่ที่มีผู้อำนวยการสร้างและนักแสดงนำเป็นแดเนียลคาลูยาครับ เรื่องราวของไดโนเสาร์สีม่วงอันโด่งดัง ที่จะมาเป็นตัวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหนัง live action ฉบับนี้ครับ Mattel เคยอธิบายเอาไว้ครับว่าหนังบาร์นี่เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์แนวเหนือจริง ในแนวของ เอ ทเวนตี้โฟร์ ครับ เป็นเหมือนกับ Being John Malkovich หรือว่า Adaptation อะไรแบบนั้นครับ เรื่องต่อมาก็คือ Polly Pocket Polly Pocket เนี่ยมีรายชื่อนักแสดงนำเป็น Lily Collins นะครับผู้เขียนบทแล้วก็ผู้กำกับเป็น Lena Dunham โดย Lily Collins นักแสดงนำจาก Emily in Paris จะแสดงเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆครับในภาพยนตร์ comedy สำหรับครอบครัวที่เขียนบทและก็กำกับโดยผู้สร้างจาก Girls ครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับมีชื่อผู้กำกับเป็น เจ เจ Abrams ครับนั่นก็คือ Hot Wheels นั่นเองครับรถ Hot Wheels เนี่ยถือว่าเป็นของเล่นขายดีที่สุดในโลกอย่างหนึ่งนะครับที่ตัวของเล่นเองเนี่ยไปไกลมากๆมีทั้งรถแบบที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันไปจนถึงรถบรรทุก monster อะไรแบบนั้นเลยครับโดยตัว เจ เจ Abrams เองนะครับอธิบายกับทางสื่ออย่าง Variety ว่าหนัง Hot Wheels เนี่ยจะเป็นหนังที่มีตัวละครจริงๆที่จะสามารถทำให้คุณเชื่อมโยงกับเรื่องราวของของเล่น Hot Wheels ได้ครับและแน่นอนครับหลายคนจับตามองว่า Hot Wheels ในมือของ เจ เจ Abrams มันจะออกมาเป็นอย่างไรครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีทั้งของเล่น Rock M Sock M Robot ที่มีการกำหนดให้วินดีเซลเป็นนักแสดงนำครับ Magic eight Ball หรือของของเล่นทรงกลมที่เหมือนกับลูกบอลนะครับเอาไว้ทำนายดูดวงต่างๆนานาเนี่ยก็จะถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์สยองขวัญระทึกขวัญ พี จี สิบสาม ครับการ์ตูนของเล่น He-Man ของเล่นคู่บุญของ Mattel ก็กำลังถูกพัฒนาบทอยู่ครับในขณะที่หนังของเล่น Major Matt Mason ก็ได้รายชื่อนักแสดงเป็นทอมแฮงค์ครับกระทั่งเกมการ์ดระดับโลกอย่าง Uno ก็กำลังถูกพัฒนาเป็นภาพยนตร์ครับของเล่น Thomas and Friends เองก็ได้ผู้กำกับ World War Z รวมถึง Monster Ball มาพัฒนาโปรเจกต์ให้เป็นหนังแฟนตาซีครับ ในขณะที่ Viewmaster ของเล่นกล้องดูภาพย้อนยุคจากยุคคลาสสิกเนี่ย ก็กำลังจะกลายเป็นภาพยนตร์เช่นเดียวกันครับเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของหนังที่ดัดแปลงมาจากของเล่นจาก Mattel นะครับ ของเล่นต่างๆ เราจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างแล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างชัดเจนครับ เอกลักษณ์และเสน่ห์ของของเล่นเหล่านี้จะถูกพัฒนาจนกลายเป็นภาพยนตร์ได้อย่างไร อันนี้ต้องรอติดตามหนังจริงๆนะครับ ซึ่งถือได้ว่าการตีความบาร์บี้จนกลายเป็นภาพยนตร์ของเกรตา เกอร์วิกคราวนี้น่าจะเป็นต้นแบบที่สำคัญแล้วครับว่าถ้าจะทำของเล่นชื่อดังระดับโลกระดับตำนานชิ้นหนึ่งให้กลายเป็นภาพยนตร์เราควรจะใส่ใจในเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับและนี่คือทั้งหมดของ HOT Issue รู้นี่ยังในสัปดาห์นี้นะครับกับผมจีนวิวไฟเดอร์สัปดาห์หน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของหนังเรื่องไหนโปรเจกต์ใดอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, it's cool.